สวัสดีครับผม อยู่กับ เจมส์รักกันชอบกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Les Baer Monolith ของเฮียอ้วนหลังมอนะครับผม เจ้าของร้านกาแฟโชคดี
เรียกให้
เป็นคาเฟ่ครับผม
ไป 15 เมตร แล้วก็เดี๋ยว
เรามาดูตัวปืนกันแบบคร่าวๆนะครับผม
เอาเป้าใหม่ใส่
ปืนเคลียร์นะครับ
แล้วก็ขวางประกันไว้
ไม่มีแมกกาซีนครับ ให้เห็นอย่างชัดเจนค้างสไลด์แขวนสไลด์ไว้ ไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัยเรียบร้อยครับ เคลียร์แล้วก่อนการถ่ายทำนะครับ Les Baer Custom ครับ Baer Custom .45 ลำกล้อง5นิ้ว เป็นปืนค่อนข้างที่จะ สวยและปราณีตมากนะครับผมงานของเขาค่อนข้างจะปราณีต และก็ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำนะครับผม
2 แม็ก
วัสดุ ที่ใช้ทำปืน ที่ผมจำได้น่าจะเป็นเหล็กนะครับเหล็กล้วนทั้งกระบอก แต่ทำฮาร์ดโคมมา จะเป็นสีคล้ายๆสแตนเลส สวยงามมากครับ ลำกล้องก็เป็นเหล็ก เกลียวใสกิ๊ก ครับผม .45 แมกกาซีนบรรจุ8นัด ปืนล่าถ้วยครับผม เฮียอ้วนหลังมอ มาเจอกันวันนี้ก็เลยขอ ดูปืนของเขานะครับ แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวยิงให้ดูครับผม ว่าการทำงานจะเป็นยังไงแต่ผมมั่นใจว่านุ่มแน่นอนครับ ขอบคุณครับ